สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกครั้งกับห้องเรียนออนไลน์ของชั้นอนุบาลสองนะคะ ในสัปดาห์นี้เรายังเรียนหน่วยกล้วยกันอยู่นะคะ วันนี้คุณครูหญิงจะมาสอนเด็กๆในเรื่องประโยชน์ของกล้วยนะคะ และเด็กๆจะได้รู้เลยว่าต้นกล้วยเนี่ยมีประโยชน์ทุกส่วนเลยนะคะ จะมีประโยชน์อะไรบ้าง เดี๋ยวเราเรียนต่อไปเด็กๆก็จะรู้นะคะ แต่ตอนนี้คุณครูหญิงจะสอนเด็กๆร้องเพลง กล้วยไข่กันนะคะ เดี๋ยวเด็กๆร้องตามคุณครูทีละท่อนได้ไหมคะ พร้อมหรือยังเอ่ย อ่า พร้อมแล้วนะคะ กล้วยน้ำว้า ถึงเวลาสุกงอม ส่วนกล้วยหอมกินแล้วชื่นใจนะ ฉันชอบกล้วยไข่ เพราะมันไม่มีกระดูก กล้วยหักมุกเผาสุกกินดี กล้วยบวชชีกินแล้วชอบใจนะ ฉันชอบกล้วยไข่ เพราะมันไม่มีกระดูก กล้วยตานีกินดีเป็นยอด ส่วนกล้วยทอดกินแล้วติดใจนะ ฉันชอบกล้วยไข่ เพราะมันไม่มีกระดูก เดี๋ยวร้องตามคุณครูไปพร้อมๆคุณครูเลยได้ไหมคะ อีกหนึ่งรอบนะคะ กล้วยน้ำว้าถึงเวลาสุกงอม ส่วนกล้วยหอมกินแล้วชื่นใจนะ ฉันชอบกล้วยไข่ เพราะมันไม่มีกระดูก กล้วยหักมุกเผาสุกกินดี กล้วยบวชชีกินแล้วชอบใจนะ ฉันชอบกล้วยไข่ เพราะมันไม่มีกระดูก กล้วยตานีกินดีเป็นยอด ส่วนกล้วยทอดกินแล้วติดใจนะ ฉันชอบกล้วยไข่ เพราะมันไม่มีกระดูก เด็กๆร้องได้ไหมคะ อ่า เดี๋ยวเด็กๆไปลองร้องเล่นกันนะคะ ต่อไปเดี๋ยวคุณครูหญิงจะสอนเด็กๆถึงประโยชน์ของกล้วย ผ่านนิทานนะคะ เดี๋ยวคุณครูหญิงจะให้เด็กๆไปดูนิทานเรื่องประโยชน์ของกล้วยกัน แล้วดูนิทานจบแล้วเด็กๆจำไว้ด้วยนะคะ คุณครูจะถามเด็กๆหลังนิทานจบว่ากล้วยมีประโยชน์อะไรบ้าง เชิญชมเลยค่ะ
บ้านรักกล้วย
ฮะฮะใช่
อืมตื่นได้แล้วเหรอคนขี้เศร้า
อะไรกันเนี่ยกำลังหลับฝันดีอยู่เลย
ไหนๆก็ตื่นแล้วเรากลับบ้านไปกินขนมกันเถอะวันนี้คุณยายทำกล้วยบวชชีด้วยแหละ
ว้าว ของโปรดเลย ไปกันเถอะ
กินกล้วยกันไหมเรามากินกล้วยกันไหมมันมีประโยชน์มากมายมีประโยชน์มากมายนำเอามาใช้เราก็นำเอามาใช้ใช้ได้ทุกส่วนนะเธอใช้ได้ทุกส่วนนะเธอ อยากจะบอกให้รู้ เราก็ลองมาดูกันไหม
มากินกล้วยบวชชีกันเร็ว กำลังร้อนๆเลย
หนูชอบกินกล้วยบวชชีฝีมือคุณยายที่สุดเลยค่ะ
ผมก็ชอบครับ
จ้า กล้วยมีคุณค่าทางอาหารสูง เอามาทำขนมและอาหารได้หลายอย่างเลย
โอ้โหฟังดูน่ากินมากเลยค่ะ
จ้า มีทั้งกล้วยฉาบ กล้วยตาก กล้วยกวน กล้วยทอด กล้วยเชื่อม แล้วก็กล้วยบวชชีที่หลานๆกินอยู่นี่แหละจ้า
อืมแล้วต้นกล้วยทำอะไรได้อีกคะคุณยาย
ตามมาสิ เดี๋ยวยายจะพาไปดู
บ้านเรามีต้นกล้วยเยอะเลย
ใช่จ้า ต้นกล้วยพวกนี้ใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนเลยนะเนี่ย
ว้าว
หยวกกล้วยหรือแกนกลางของลำต้น ใช้ทำอาหารได้หลายอย่าง ทั้งห่อหมกหยวกกล้วย ผัดหยวกกล้วย แกงหยวกกล้วยก็มีนะจ๊ะ เคยเห็นกันไหมจ๊ะหลานๆ
เคยจ้ะ
เคยจ้ะ
ใบกล้วยหรือใบตอง ทั้งสดและแห้ง นำมาทำเป็นกระทงหรือใช้ห่ออาหารก็ได้นะ แบบนี้ไง ส่วนนี้เขาเรียกว่าบายสีจ้า บายสีเป็นการใช้ภูมิปัญญาไทยมาแต่โบราณ เพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ซึ่งในงานมงคลพิธีต่างๆ ก็จะมีบายสีที่ส่วนใหญ่ทำมาจากใบตองนี่แหละจ้า
ทำอะไรกันอยู่จ้าหลานๆ
คุณยายกำลังบอกประโยชน์ของต้นกล้วยอยู่ค่ะ
เออจริงสิก้านกล้วยเอามาทำของเล่นให้เด็กๆได้ด้วยนะ อยากเล่นไหมเดี๋ยวตาจะทำให้
ว้าว ดีใจจังเลย อยากเล่นครับ
เอางั้นก็ตามมาจ้า นี่จ้ะม้าก้านกล้วย
ขอบคุณครับ
ส่วนนี่ปืนก้านกล้วยจ้ะ
ขอบคุณค่ะคุณตา
เล่นกันดีๆนะ
จับให้ได้นะ
<laughs> อย่าหนีนะ อย่าหนีนะ รอด้วยสิ
<laughs> แน่จริงก็ตามไม่ทันสิ <laughs>
หลานๆท่าทางสนุกกันเชียว แล้วยายทำอะไรอยู่จ๊ะ
กำลังทำกระทงใบตองให้เด็กๆไปลอยที่ท่าน้ำอยู่จ้า
ดีจังว่าแต่ใบตองใกล้จะหมดแล้วนะเดี๋ยวตาไปเก็บให้ใหม่
<laughs> นี่แน่นี่แน่
โอ้โห ของเล่นใหม่เหรอเนี่ย
<laughs> ใช่ค่ะ คุณตาทำให้ คุณพ่อทำอะไรอยู่คะ
กำลังให้อาหารเจ้าหมูน้อยอยู่จ้ะ หน่อกล้วยเนี่ยใช้ทำเป็นอาหารสัตว์ได้นะจ๊ะ อ่ะ เสร็จพอดีเลย กลับกันเถอะจ้ะ
ประโยชน์ของกล้วยมีเยอะจังเลยนะคะ ทั้งทำเป็นขนม ทำภาชนะ เป็นของเล่น แล้วก็ยังเป็นอาหารให้หมูน้อยได้อีก
นอกจากนี้ยางกล้วยยังใช้เป็นสีย้อมด้ายทอผ้า ให้มีสีน้ำตาลสวยงาม ลำต้นยังใช้ต่อเป็นแพ ทำกระทง อ้อ และยังให้นักมวยใช้ฝึกซ้อมเตะได้ด้วยนะ
เด็กๆล้างมือแล้วมาทานข้าวกันจ้า
เย้เย้ทานข้าวกันเถอะ
วันนี้มีขนมจีนน้ำพริก แกงหัวปีแล้วก็ผัดหยวกกล้วยนะจ๊ะ
มีส่วนประกอบของกล้วยทั้งนั้นเลยนะคะ
ใช่จ้า อร่อยด้วยนะ ลองกินดูสิ
โห อร่อยจัง
ใช่จ้า อร่อย แถมยังมีใยอาหารสูงอีกด้วยนะจ๊ะ
เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้ว เราไปลอยกระทงกันนะ กระทงใบตองของพวกเราสามารถย่อยสลายได้เอง ไม่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ทำให้น้ำไม่เน่าเสีย
โลกก็ไม่ร้อนด้วย <laughs>
November full moon shines, ลอยกระทง ลอยกระทง and the water's high in local river and the คลอง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทง is here and everybody's full of cheer.
กล้วยเป็นพันไม้ล้มลุกที่นิยมปลูกและนำมาใช้ประโยชน์ทุกยุคทุกสมัย กล้วยมีใบแบนยาว กว้าง มีกาบยาวห่อหุ้มซ้อนกันเป็นลำต้น ออกดอกที่ปลายลำต้นและมีลูกเป็นหวีๆ กล้วยมีหลายชนิด ทั้งกล้วยน้ำว้า กล้วยหอม และกล้วยไข่เป็นต้นจ้ะ
เด็กๆได้ชมนิทานจบไปแล้วเป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะ สนุก ได้ประโยชน์จากต้นกล้วยเยอะไหมคะ เด็กๆได้เรียนรู้ประโยชน์ของต้นกล้วยเยอะมากเลยผ่านนิทานนะคะ งั้นคุณครูหญิงขอถามเด็กๆพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะคะ ประโยชน์จากกล้วยอันดับแรกคือผลกล้วยก็คือกล้วยเนี่ยเด็กๆว่ามีประโยชน์อะไรบ้างนำมาทำอะไรได้บ้างคะ ทำขนมได้ยินคนตอบด้วยเก่งมากค่ะอ่ะขนมอะไรได้บ้าง จากในนิทานก็ได้หรือจากที่เด็กๆรู้จักก็ได้นะคะ ขนมกล้วยขนมกล้วยทอดกล้วยฉาบ กล้วยตาก และถ้ามีเยอะๆจนทานไม่หมดแล้วมันจะเสียก็เอามาทำกล้วยกวนได้นะคะเป็นการถนอมอาหารเก็บไว้ได้ทานนานๆเลยกล้วยกวนเนี่ยค่ะ นะคะแล้วยังมีกล้วยอะไรอีกคะเด็กๆกล้วยปิ้งนะคะทำได้เยอะมากเลยค่ะผลกล้วยทานแล้วก็มีประโยชน์ด้วย ต่อมาเป็น ใบกล้วยใบกล้วยเราเรียกว่าใบอะไรคะเด็กๆตอบคุณครูสิคะใบตองยอดเยี่ยมที่สุดเลยค่ะใบตองนำมาทำอะไรได้คะเด็กๆนำมาทำเป็นห่อขนมค่ะขนมกล้วยขนมใส่ไส้ใช่ไหมคะเราก็เอาใบตองมาห่อ นอกจากใช้ห่อขนมแล้วใช้ทำอะไรได้อีกคะใบตองนำมาทำบายสีใช่ไหมคะประเพณีไทยเวลาจะบวชเวลาจะแต่งงานเขาก็จะนำ ใบตองมาทำบายสีค่ะเด็กๆสวยงามมากนะคะทำบายสีไว้สำหรับงานมงคลต่างๆแล้วใบตองยังทำอะไรได้อีกคะ นำมาทำกระทงนะคะวันลอยกระทงเด็กๆก็นำใบตองเนี่ยมาทำกระทงซึ่งมีประโยชน์มากนะคะเด็กๆเพราะว่าใบตองเนี่ยเมื่อนำไปลอยน้ำมันจะย่อยสลายไปตามธรรมชาติใช่ไหมคะไม่เกิดเป็นขยะใต้น้ำแต่ถ้าเด็กๆเอากระดาษเอาสิ่งอื่นที่ไม่ใช่สิ่งที่อยู่ธรรมชาติไปลอยมันก็จะไม่ย่อยสลายทำให้น้ำทำไมคะน้ำเน่าน้ำดำนะคะแล้วก็เกิดอะไรคะ เป็นขยะอยู่ใต้น้ำทำให้น้ำท่วมต่อไปนะคะ อ่าเราเรียนประโยชน์ของกล้วยของใบกล้วยแล้ว ต่อไป ลำต้นอ่ะต้นกล้วยเอามาทำอะไรได้คะเด็กๆ ต้นกล้วยเอามาทำ เป็นแพเก่งมากค่ะนะคะสมัยโบราณเนี่ยนะคะเขาก็จะเอาต้นกล้วยตัดมาต่อต่อต่อกันทำเป็นแพลอยน้ำได้นะอย่างหนึ่งก็คือเอามาแทนกระสอบทรายใช่ไหมคะสมัยก่อนเนี่ยจะไม่มีกระสอบทรายเหมือนปัจจุบัน คนสมัยก่อนที่เป็นนักมวยเขาก็จะ เอาต้นกล้วยเนี่ยมาทำอะไรคะแทนกระสอบทรายเอามาเตะเอามาต่อยนะคะซ้อมเวลาเขาซ้อมมวยนะคะ แล้วข้างในก็จะมีหยวกกล้วยใช่ไหมคะหยวกกล้วยเอามาทำอะไรได้คะเด็กๆเอามาทำแกงได้เอามาผัดหยวกกล้วยได้นะคะ แล้วก็ยังไปทำอาหารสัตว์ได้ด้วยนะคะเด็กๆหมูเนี่ยเอาหยวกกล้วยมาสับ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 หมูจะชอบรับประทานเลยนะคะ ต่อไป ดอกกล้วยดอกกล้วยเราเรียกว่า ปลีค่ะเด็กๆเก่งมากค่ะปลีเนี่ยจะมีสีแดงๆใช่ไหมคะเด็กๆปลีเนี่ยนะคะเอามาใช้ทำอาหารทำแกงเลียงหัวปลี นะคะจะเรียกน้ำนมแม่คนไหนที่เพิ่งคลอดลูกนะคะอยากมีนมให้ลูกเยอะๆก็จะทานแกงเลียงหัวปลีนะคะก็จะทำให้กระตุ้นให้น้ำนมเนี่ยออกมาเลี้ยงน้องได้เยอะๆนะคะ แล้วยังมีอะไรอีกนะ ประโยชน์ของกล้วยยังมีกล้วยเนี่ยจะมียางใช่ไหมคะเด็กๆยางของกล้วยสามารถเอามาย้อมผ้าได้ ย้อมออกมาเป็นสีอะไรคะยางกล้วย สีน้ำตาลเก่งมากค่ะเด็กๆนะคะ ประโยชน์ของกล้วยอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตรงส่วนก้านใช่ไหมคะเด็กๆก้านกล้วยเราเอามาทำเป็นของเล่นให้เด็กๆได้ อย่างเช่น ม้าก้านกล้วย แล้วก็ทำปืนได้ด้วยค่ะเด็กๆ เอาก้านกล้วยเนี่ยมาตัดทำเป็นปืน พอยิงจะดังเป๊ะเป๊ะเป๊ะเลยนะคะ สนุกมาก คุณครูหญิงเคยให้พวกพี่ๆเล่นนะคะ เล่นสมบทบาทสมมุติ ให้มีทหารขี่ม้าก้านกล้วย แล้วก็มีปืนนะคะ แล้วก็มีคนร้ายสลับกันเป็นสนุกมากเลย ไว้เด็กๆมาเรียนหนังสือแล้ว คุณครูหญิงจะให้เล่นดีไหมคะ อ่านะคะ เดี๋ยวเราจะเล่นกันเมื่อตอนเปิดเทอม เด็กๆเห็นประโยชน์ของกล้วยหรือยังคะ ว่าประโยชน์ของต้นกล้วยเนี่ยมีประโยชน์มากเลยนะคะ มีประโยชน์ทุกส่วนจริงๆ สำหรับคลิปนี้หมดเวลาแล้ว คุณครูหญิงไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย